เอารถตำรวจเรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อย เอา ถอย ถอยไป ยิงเลย จัดไป เอาจริง
ขึ้นลำเลยนะ ขึ้นลำเลยนะ
เอา ทุบรถตำรวจแล้วตอนเดียว
เอารถตำรวจเรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อย เอาตาพี่เบี้ยว เอาตา
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
ยิงสกัดก่อนนะพี่เบี้ยว เอาแมท ยิงสกัดก่อนนะ ต้นอย่าเข้าไปนะ ต้นอย่าเข้าไป
ใช้ขวานทุบตีรถทางราชการด้วย
เอา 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 ถอย ถอยไป เดี๋ยวมา ยิงเลย จัดไป
มันใช้ขวานจะไล่ควันตำรวจแล้ว
โอ้ย
มา มูลนิธิ มูลนิธิด้วย มาช่วยกันด่วนเลย ช่วยด้วย ช่วย
ไล่ควันตำรวจเลยอยู่เลย มึงเอา ขับรถตำรวจแล้ว เอา เอาไปเลยดีๆ เอา ทำไร เหตุเกิดจากการตัดหมากนะครับ
ชนเลย ชนเลย เอาเลย ชนเลย
มาแล้วครับ รถตำรวจตอนนี้มาแล้วครับ เอาจริงครับ
ขึ้นลำเลยนะ ขึ้นลำเลยนะ
เออ
ขึ้นลำเลยนะ มึงเข้ามาเดี๋ยวมึงโดนแน่ มึงโดนแน่ มึงเข้ามา มึงโดนยิงแน่ ว่าเปิ้ล ว่ามา มา กูยิงตาย
อ๋อ ติดโทษอย่างไรอ่ะ โทษเตือนอย่างไรนะ เข้าใจผิด หลายเรื่อง หลายเรื่อง นี่เราเสพยาไหม ไม่เสพนะ ไม่เคยเสพเลยหรือว่า ได้วันนะ
เออ มึงอยู่ใคร
ไม่ใช่มือเลย ได้ กูบอกก็นะ บอกว่าเป็นแบบนี้ เขาได้เลย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ